หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี เกม mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ เอาละครับคุณผู้ดูครับหลังจากที่เราทำรีวิว skin ทั้ง สาม ตัวไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะทีละ skin กันบ้าง โดยเราจะเริ่มกันที่ Vandal ก่อนละกันนะครับโดยคลิปนี้เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่ผมรู้สึกกับเจ้า Vandal ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบ่นเรื่องของการชมก็ตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปละกันว่าผมจะมีความรู้สึกยังไงกับเจ้าตัว Vandal ตัวนี้บ้างนะครับหรือจะแนะนำให้ไปซื้อตัวไหนเนี่ยก็รอชมกันในคลิปได้เลยครับแต่ก่อนอื่นนั้นเราไปดูข้อมูลของตัวนี้กันก่อนเลยครับว่าจะมีราคาสีและแอนิเมชันหรือเปล่าครับผม Singularity เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ Vandal นะครับจะอยู่ใน tier Exclusive Edition ห้าเหลี่ยมสีทองนะการอัปเกรดก็จะอัปเกรดได้สี่ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารเหมือนกับตัวของซีรีส์หนึ่งนะครับแต่มันจะเปลี่ยนสีไปตามสีปืนนะรวมถึง buddy ด้วยนะครับราคาก็จะอยู่ที่ สองหนึ่งเจ็ดห้า วี พี สามารถไปซื้อได้เลยที่ Index Game Center นะครับถ้าใครที่สนใจราคาถูกกว่าเติมไวกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่านั่นเองครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในห้องฝึกซ้อมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Singularity สองจุดศูนย์ Vandal นั่นเองนะครับผมหรือว่าไอ้เจ้าปืนยึกยือของเราที่เข้าตลาดไม่นานมานี้นะครับหากใครสนใจอยากเติมถูกกว่าไวกว่าปลอดภัยกว่าเนี่ยก็สามารถเติมที่ Index Game Center ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Valorant หรือว่าเกมอะไรต่างๆ ก็มีให้เติมทั้งหมดครับยังไงก็สามารถที่จะไปเติมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เป็นตัวของ ไลน์ แอดหรือว่าจะเป็นตัวของแฟนเพจก็ได้ครับผมเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงตัวของ Singularity Vandal สองจุดศูนย์ กันหลังจากที่ผมได้ไปใช้มาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันและผมจะไม่อวยในคลิปนี้เลยนะครับมันจะมีหนึ่งสิ่งที่ผมจะชมมันนั่นก็คือรูปลักษณ์และดีไซน์ครับดีไซน์เนี่ยมันดีมากๆสวยมากๆผมไม่ติดเลยนะครับแต่เรื่องของการยิงและก็ sound effect รวมถึงอื่นๆเนี่ยผมติแน่นอนติยับด้วยนะฮะด้วยความที่ตัวปืนนะครับมันจะมีแสงสว่างค่อนข้างที่จะมากตรงด้านหน้านะครับผมมันเลยทำให้บางทีเราอาจจะหลุดโฟกัสไปได้เหมือนกันถึงแม้ว่าเส้นกระสุนเนี่ยมันจะชัดก็ตามแต่เราอาจจะมีโอกาสหลุดโฟกัสเป้าได้ครับ เนี่ย และอีกอย่างเลยก็คือเสียงของเขานะครับค่อนข้างที่จะทุ้มและก็นุ่มมากๆหากใครที่สงสัยว่ามันไปเหมือนกับตัว Alexi ไหมผมว่า Alexi ดีกว่าเยอะจริงๆ Alexi ดีกว่ามากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยิงการเคาะการสเปรย์นะครับดีหมดเลยแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเอาจริงๆตามประสบการณ์ตามจิตใจของผมเนี่ยก็คือมันจะเน้นไปทางการสเปรย์เป็นหลักครับผมเพราะว่าการสเปรย์เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะแต่ว่าการยิงเคาะแบบ tap หรือว่า one tap เนี่ยยิงไม่ค่อยดีเลยสำหรับผมนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นเนาะยังไงก็ลองไปใช้กันดูก่อนแต่ถ้าใครเชื่อเลยเนี่ยก็ก็เชื่อได้ครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าผมใช้แล้วผมรู้สึกไงจริงๆ <laughs> มาเดี๋ยวผมลองเอาเอฟเฟกต์ให้ดูกันละกันนะครับนี่ประมาณนี้ scope ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้มีผลอะไรนะนี่ เสียงก็จะประมาณนี้เลย เสียงมันแบบจุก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 เสียงจะมีความผสมระหว่างไกอากับไพรเมอร์เดียมนะครับ ส่วนรูปทรงดีไซน์ของมันเนี่ย มันจะมีความแบบว่าหน้าปืนยาว อันนี้จริงๆเนี่ยคือหน้าปืนยาวนะครับ เหมือนจะสั้นแต่ว่าหน้าปืนยาวทำให้สเปรย์ได้ดีนะครับ แล้วก็ความรู้สึก feel การยิงเนี่ยจะไปคลับคล้ายคลับคลากับคุโรนามิ แต่สิ่งที่มันจะด้อยกว่าคุโรนามินั่นก็คือ sound effect ตอนฆ่าครับ sound effect ตอนฆ่าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มี Impact อะไรกับเราเลยนะครับ รู้สึกว่ามันไม่ได้ปลุกใจไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะเนาะ แต่คุโรนามิเนี่ยมันจะมีเสียงแบบพินเสียงอะไรของเขาอะขึ้นมานะครับทำให้เรารู้สึกค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ confirm ได้ในระดับหนึ่งว่าเราฆ่าได้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเงียบไปหน่อย แล้วก็ดูแบบ basic ไปหน่อยไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นนะครับ ส่วนต่อมาก็คือผมลองไปใช้ทุกสีมาแล้วนะครับผมไม่มีความต่างเลย บาง skin น่ะเปลี่ยนสีปุ๊บมันก็อาจจะยิงดีใช่ไหมอย่าง อาร์ จี เอ็กซ์ อะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้นะครับเปลี่ยนสีปุ๊บเนี่ยมันก็ยังจะเหมือนเดิมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดึงสายตาเอฟเฟกหรือว่าความสว่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันค่อนข้างที่จะเหมือนกันไปทั้งหมดเลยทำให้ยิงยากมากๆสำหรับผมนะครับ ยังไงคนที่เป็นมือใหม่ลองไปใช้กันดูก่อนนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นสาย one tap เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าแนะนำไปตัวอื่นดีกว่าครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับตัวของ Singularity สองจุดศูนย์ Vandal ตัวนี้ครับ ดีไซน์ผมไม่ติเลยสวยจริงๆ แต่ว่าเรื่องการยิงเนี่ยขออนุญาตติหน่อยละกันนะครับ โดยสรุปก็คือถ้าใครที่เน้น performance ของปืนนะครับหรือว่าของ skin เนี่ยที่ชอบยิงจัดๆเลยไม่ได้เน้นเอฟเฟกหรือว่าเน้นสายตาอะไรนะครับตัว River ตัว Forsaken หรือว่าตัวที่ tier ต่ำกว่านี้เนี่ยยิงดีกว่าแน่นอนสำหรับผมครับแต่ว่าถ้าใครชอบตัวนี้หรือว่าเป็นแฟนตัวของ Singularity อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาครับลองไปใช้กันดูได้นะแต่ถ้าอยู่ใน tier เดียวกันนะครับผมขอแนะนำเป็น skin ตัวอื่นดีกว่าไม่ว่าจะเป็นตัว Imperium นะครับตัว Alexi ตัว Primordium หรือว่าจะเป็นตัว อาร์ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด แซด Pro ก็ตามนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ลองไปใช้กันดูนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าดีไซน์สวยนะแต่ว่าเรื่องของการยิงเนี่ยผมยังไม่ชอบสักเท่าไหร่นะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเพียงเท่านั้นนะครับแล้วเพื่อนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวของ Singularity สองจุดศูนย์ เนี่ยสามารถที่มาคอมเมนต์กันใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเช่นเคยเลยครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปเอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ